ท่าน วันนี้รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ได้มาพบปะกับท่านอีกเช่นเคย วันนี้เรามาศึกษา ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึง เรื่อง ถ้าไม่รู้เบญจขันธ์โดยในอริยสัจสี่ ก็ยังไม่ทรงปฏิญาณ เป็นพระพุทธเจ้า นี่มีความสำคัญมากถ้าเราไม่รู้จัก ทุกข์ ไม่รู้จักอริยสัจสี่ไม่รู้จักขันธ์ห้าไม่รู้จักว่าส่วนไหนเป็นรูปส่วนไหนเป็นนาม ไม่รู้จักกฎของ สิ่งเหล่านี้พระองค์ก็ทรงตรัสว่าก็ไม่ทรงปฏิญาณเป็นพระพุทธเจ้า แต่เมื่อเข้าใจสิ่งอย่างนี้อย่างแจ่มแจ้งก็ทรงปฏิญาณตนว่าเรานี่แหละเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าผู้เป็นเจ้าแห่งความรู้ แห่งความ เบิกบาน วันนี้เรามาศึกษาในเรื่องนี้ต่อนะ ก็ยังวนๆอยู่ในเรื่องทุกข์เรื่องอริยสัจสี่เรื่องวิธีออกจากทุกข์ เรื่องการแก้ปัญหาของทุกข์ ตามแบบของพระพุทธเจ้านะ จากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่งวันนี้เรามาศึกษาในเรื่องนี้ พระองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายตลอดกาลเพียงใด เรายังไม่รู้ชัด แจ้งยิ่งแล้วซึ่งอุปาทานขันธ์เหล่าอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ โดยปริวัติสี่ ตรงตามเป็นจริงเราก็ยังไม่ปฏิญาณอยู่เพียงนั้นว่าเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งอนุตตร อนุตตรสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเราได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้โดยปริวัติสี่ ตรงตามเป็นจริงเมื่อนั้นแหละเราจึงปฏิญาณได้ว่าเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายปริวัติสี่นั้นเป็นอย่างไรเล่าปริวัติสี่นั้นคือ หนึ่งเราได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งรูปได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความก่อขึ้นของรูป ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือของรูป ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของรูป สองเราได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งเวทนาได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความก่อขึ้นของเวทนา ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือของเวทนา ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของเวทนา ข้อที่สามเราได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งสัญญา ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแยยิ่งยิ่งแล้วซึ่งความก่อเกิดขึ้นของสัญญา ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือของสัญญา ข้อที่สี่ภิกษุทั้งหลายเราเราได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งสังขาร ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความก่อเกิดขึ้นของสังขารได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือของสังขาร ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสังขาร ภิกษุทั้งหลายนี่ข้อที่ห้าเราได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งวิญญาณ ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความก่อเกิดขึ้นของวิญญาณได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือของวิญญาณ ได้รู้ชัดแจ้งยิ่งแล้วซึ่งทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แหละชื่อว่าปริวัติสี่อย่างนะ ปริวัติสี่อย่างคือการเวียนรอบการเวียนรอบมันก็ก็จะอยู่ในนี้แหละ นะในหนังสือนี้ก็ได้กล่าวไว้ ฉะนั้นปริวัติสี่ก็คือการเวียนรอบของจิต อ่านี่เรามาศึกษา ถ้าพระองค์ว่าถ้าไม่รู้ชัดแจ้งเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารไปจนถึงวิญญาณนี้พระองค์ก็จะยังไม่ปฏิญาณตนว่าเราเป็นพระพุทธเจ้านะแก่พรหมแก่ แก่มารแก่เทวดาแก่พรหมแก่มนุษย์ทั้งหลายหรือรวมไปถึงสมณะพราหมณ์และมนุษย์ทั้งหลายนะ พระองค์ก็เมื่อได้รู้พร้อมแล้วก็บอกว่านี่แหละ แน่นอนแล้วอย่างเงี้ย คราวนี้ปริวัติปริแปลว่ารอบนะวัตตะแปลว่าวนวัตตะก็แปลว่าวน วน วนสี่นะมันก็จะวนอยู่สี่ฐาน เรากลับมาศึกษา คอมเมนต์หรือความชัดเจนตรงนี้ว่าทำไมผู้เจ้ารู้แจ้งว่าวิญญาณนี้เมื่อจะวนก็วนไปตั้งมั่นอยู่สี่ฐาน คือหนึ่งตั้งอยู่ที่รูป นะที่ในภาษาบาลีก็บอกว่าวิญญาทิติทิติแปลว่าที่ตั้งวิญญาณนี้ก็เมื่อเมื่อมันจะไปเกาะไปตั้งก็ไปตั้งอยู่สี่ฐาน ปริวัติคือการเวียนรอบของมันนี่แหละสลับกันอยู่ตรงนี้นะรู้แจ้งไหนรู้แจ้งที่รูป นะรูปก็คือก้อนธาตุที่ของเราอยู่นี่แหละมีดินน้ำไฟลมอยู่รู้แจ้งถึงรูป รู้แจ้งซึ่งเวทนานะในเวทนาเป็นนามเป็นสภาวะความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆรู้แจ้งที่สัญญาก็แปลว่าเป็นความรู้สึก ความจำได้หมายรู้ก็เป็นนาม รู้แจ้งที่สังขารการปรุงแต่ง ภิกษุทั้งหลายวิญญาณนี้เมื่อจะรู้แจ้งโดยปริวัติสี่ก็เวียนรอบไปอยู่งี้รู้แจ้งรูปเวทนาสัญญาสังขารหรือรู้แจ้งสังขาร สัญญาเวทนารูปมันก็เวียนกลับไปอย่างนี้เวียนกลับไปกลับมาแล้วแต่ว่า จะรู้ส่วนไหนก่อนรู้ส่วนไหนหลังแต่ว่าที่แน่ๆ พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละ นะเมื่อมันจะเวียนรอบในเรื่องของความรู้ก็รู้สี่ฐานนี้ เมื่อเข้าใจสี่ฐานนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านี่แหละเราจึงปฏิญาณว่า เป็นพระพุทธเจ้า สามารถล่วงรู้ทั้งพรหม สามารถล่วงรู้ถึง เรื่องการที่จะเป็นไปอย่างอื่น ได้มากมายไปจนถึงที่พระพุทธเจ้าทรงว่าเมื่อเรารู้ชัดอย่างนี้แล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละเราจึงได้มีการปฏิญาณนะ ได้ปฏิญาณยังไงอ่ะปฏิญาณต่อ ต่อ ต่อโลกทั้งหลายในโลกนี้มนุษย์โลกเทวโลกมารโลกพรหมโลก ไปจนถึงสมณพราหมณ์และพระว่า พระองค์ได้รู้แจ้งชัดเรื่องนี้แล้ว ในเรื่องนี้แหละ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็มาตรัสรู้เรื่องขันธ์ห้าเรื่องอุปทานในการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า เรื่องการตั้งอยู่ของวิญญาณคือกิริยาที่รู้แจ้งเนี่ย หรือวิญญาณที่รู้แจ้งก็ไปรู้ในฐานสี่ฐานนี่แหละ งั้นเราจะเห็นว่าตัวรู้แจ้งของวิญญาณขันธ์เนี่ยไม่รู้เลยมากกว่านี้ รู้แค่สี่ฐานนี้เองนะพระองค์ทรงตรัสว่านี่คือ นะ ปริวัติสี่ ของอุปาทานขันธ์ มันจะไปยึดก็ไปยึดอยู่สี่ขันธ์นี้นะนะนั่นให้โยมเข้าใจ แล้วก็ในสี่ขันธ์นี้ ทรงอธิบายเรื่องขันธ์ห้าเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นของตัวรู้ของวิญญาณนี้ เยอะมากเลย วิญญาณนี้นะที่พระพุทธเจ้าว่าจิตก็ใช่ มโนก็ใช่วิญญาณก็ใช่จิตมโนวิญญาณก็คืออันเดียวกันนั่นเอง จิตมโนวิญญาณนี้เมื่อจะไปรู้ไปตั้งมั่นก็ไปอยู่ที่รูปเวทนาสัญญาสังขารอยู่สี่ฐานนี้เท่านั้น ก็ไม่เวียนไปมากยิ่งกว่านี้เลยเวียนกลับไปกลับมาอยู่สี่ฐานนี้อันนี้เรียกว่า ปริวัตตสี่ของขันธ์ห้านั่นเอง พระองค์ทรงรู้อย่างนี้อย่างแจ้งอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน จึงปฏิญาณตนเป็นพระพุทธเจ้าและก็นำมาบอกกับญาติโยมว่านี่นะขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นของเกิดดับมันเวียนวนอยู่อย่างนี้มันไม่มีอะไรตั้งอยู่ถาวร แล้วก็อธิบายว่า รูปเป็นของแตกสลายเวทนาอารมณ์สุขทุกข์เป็นของแตกสลายสัญญาจำได้ไหมรูปเป็นของแตกสลาย สังขารการปรุงแต่งเป็นของแตกสลายรวมไปถึงตัววิญญาณตัวรู้ก็แตกสลาย เมื่อสิ่งนี้เป็นของแตกสลายจะเอาอะไรมาเที่ยงแท้กับขันธ์ทั้งห้าเล่าเป็นของแตกสลาย นะอันนี้เราต้องเข้าใจถ้าเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า สภาวะอันใดก็ตามถ้ามีการเกิด มีการแตกสลายยกตัวอย่างอ่ะ เรามาเกิดที่รูป ตัวรู้แจ้งเนี่ยจิตมโนวิญญาณมาเกิดที่รูป รู้ว่ารูปนี้กำลังนั่งอยู่กำลังเดินอยู่กำลังนอนอยู่กำลังกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรูปเป็นกลุ่มเป็นก้อน หรือแม้กระทั่งรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกพระองค์ก็ทรงเรียกว่ารูป แต่ทรงรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกพระองค์ทรงเรียกว่ากายใน ภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอเจริญอานาปานสติมีสติ เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนั้นย่อมได้อานิสงส์มาก นะก่อนตายหรือได้เป็นพระอรหันต์ก่อนตายหรือหลังตายอย่างเงี้ย ได้ตรัสไว้เยอะเลยอานาปานสตินะ ภิกษุทั้งหลายเราไม่กล่าวเลยว่าการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนั้นก็คืออยู่กับกายทั้งหลายนั่นเอง กายทั้งหลายก็กลับไปดูส่วนที่เป็นกายคือส่วนที่เป็นรูปส่วนที่รูปก็มีดินน้ำไฟลมเห็นไหมพระเจ้าสอนให้มีสติอยู่กับลมก็เท่ากับอยู่สติกับธาตุตัวที่สี่นั่นเอง คืออยู่กับลมหายใจ อันลมหายใจก็คือกาย เห็นไหมฮะถ้าหมดลมหายใจกายนี้ก็จบเลยนะ เมื่อพระเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อสติ สติปัญญาดับนามรูปดับนามรูปดับ อินทรีย์ทั้งหลายก็ร่องลอยไปในอากาศอินทรีย์ทั้งหลายก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ที่ว่าไปจนถึงใจเนี่ยที่ว่ามันมีเราอยู่มันก็ไม่มีแล้วมันก็ล่องลอยไปในอากาศ ดินก็ไปสู่ดินน้ำก็ไปสู่น้ำไฟก็ไปสู่ไฟลมก็ไปสู่ลมกลับเป็น เหมือนเดิมคือเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่เรียกเป็นธาตุ ธาตุก็คือสภาพสภาวะธาตุเป็นอย่างนี้ธาตุดินก็เป็นอย่างนี้ธาตุน้ำก็เป็นอย่างนี้ ธาตุไฟก็เป็นอย่างนี้ธาตุลมมันก็เป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรที่จะไปแปรปรวนมันได้มันก็เป็นของมันอย่างนี้นะหน้าพระองค์ทรงเรียกว่าเป็นธาตุนะ หรือเรียกว่าธรรมธาตุ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละขันธ์ห้านี่เป็นเหมือนก้อนธรรมเป็นเหมือนก้อนกรรม นะถ้าเข้าใจขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นก้อนกรรมเป็นก้อนธรรมเป็นก้อนดีถ้าเข้าใจศึกษาใช้ขันธ์ห้าไปในเรื่องที่ดีนั่นก็เป็นก้อนธรรมเป็นก้อนความดี ถ้าขันธ์ห้านี้ไปก้อนขันธ์ห้านี้ไปใช้ในทางไม่ดีก็เป็นก้อนที่เป็นอธรรมเป็นความไม่ดีเห็นไหมฮะ อันอย่าลืมว่า กายใจนี้เมื่อมีการสัมผัสกระทบกันแล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละเป็นเหตุทำให้คนและสัตว์มนุษย์เทวดาทั้งหลายที่มีผัสสะแล้ว กระทำดีและชั่ว นั่นรวมความว่าผัสสะนี่ ที่มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนี่ปั๊บเข้าไปแล้วมันจะเป็นการบอกผลแล้วว่าดีหรือชั่ว ถ้าเป็นไปในฝ่ายที่เป็นกุศลตั้งใจสมาทานตั้งใจให้ทานตั้งใจสมาทานศีลตั้งใจเจริญสมถภาวนา อันนี้เป็นฝ่ายดีเลยเป็นกุศลเลยพลิกคว่ำอกุศลหนีเห็นไหม แต่ถ้าเป็นฝ่ายอกุศลก็ไปเลยมีความโลภความโกรธความหลง อาฆาตแค้นพยาบาทเห็นไหมพลิกคว่ำกุศลทิ้งมีแต่อกุศลเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ย โยมต้องจำหลักให้ได้ว่าเมื่อไรก็ตามใจของเราเนี่ยจิตมโนวิญญาณมันไม่ใช่คนละตัวมันไม่ใช่คนละดวงมันมีอันเดียวนั่นแหละจิตก็ใช่มโนก็ใช่วิญญาณก็ใช่ก็อันเดียวกันเนี่ยตัวรู้ก็รู้อันเดียวนี่แหละเนี่ย พระเจ้าเมื่อมันรู้ชั่วมันก็เป็นความชั่วทางความรู้นั่นแหละเมื่อมันรู้ดีก็เป็นความดี นะอันแต่เราจะทำอย่างไรให้จิตนี้ไปตั้งมั่นอยู่แต่ความดี การจะให้จิตตั้งมั่นอยู่ในความดีพระเจ้าว่าการเจริญอานาปานสตินี่แหละ เป็นการตั้งมั่นอยู่ในกุศลตั้งมั่นอยู่ในความดีและเข้าใจตามความเป็นจริงว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อมีสภาวะเกิดแล้วมันจะดับมันเวียนรอบของมันอย่างนี้มันดับจากรูปก็ไปเกิดเวทนาเกิดสัญญาเกิดสังขาร ก็เวียนกันอยู่อย่างนี้ตัวรู้แจ้งนี้ จึงเป็นพระเอก เราก็สังเกตดูสัพเพ สภาวะธรรมอะภาวะ ภาวะต่างๆกันที่พระเจ้าว่า ภาวะต่างกัน อย่างวิญญาณเนี่ยมันก็ไปรู้ภาวะต่างกันไปรู้รูปเห็นไหม รู้รูปก็ภาวะก็ต่างจากนามเห็นไหมไปรู้รู้นามภาวะก็นามที่ก็ไม่ใช่เป็นรูปแต่เป็นนามธรรมที่รู้อย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าภาวะต่างกันแต่ว่ามีความรู้สึกรู้ได้ เพราะอะไรเพราะมีวิญญาณขันธ์ไปร่วมกับการยึดมั่นว่าขันธ์นี่เรียกว่าขันธ์ทั้งห้านี่เองว่าเป็นเราอยู่ตลอด เมื่อมีเราอยู่ตลอดทุกข์ก็ย่อมเกาะอยู่ตรงนั้นแต่เมื่อไรก็ตามไม่มีเราไม่มีเธอ ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบันมันก็จะจบลงไปอย่างเงี้ย ก็เป็นรวมความง่ายๆที่พระเจ้าเนี่ยเมื่อเราละความยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์เราแล้วมันก็จบ จบทุกข์อย่างเงี้ย แต่ที่เรายังไม่จบทุกข์เพราะเรายึดมั่นนั้นเรามีอดีตเรามีในอนาคตเรามีในปัจจุบัน เราเราหมดเลยไม่แม้กระทั่งตัวรู้ก็บอกเรารู้นะ แต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่นั่นเป็นเพียงธาตุรู้เป็นสักว่าธาตุเป็นไปตามธาตุมีปัจจัยทำปรุงแต่งอย่างนี้ ทรงอุปมาเลยเพราะมีตามีรูปมีจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้ รูปจึงปรากฏที่ตาเมื่อรูปปรากฏที่ตาแล้วธรรมที่จะเกิดจากรูปที่ปรากฏที่ตาก็จะเกิดขึ้น คือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆมันจะเกิดขึ้นโดย อัตโนมัติเลยว่ามันจะไปอยู่ขั้วไหน ถ้าเรามีสติดีเราก็จะอยู่อุเบกขา อ๋อพอใจก็เป็นทุกข์ ไม่พอใจก็เป็นทุกข์แม้แต่อุเบกขามันก็เป็นทุกข์เพราะมันต้องดับไปอย่างเงี้ยก็จะเข้าใจเกิดและดับเข้าใจสิ่งที่มาจากเหตุนี้นี่มาเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้ก็เกิดอย่างนี้อย่างเงี้ย เราก็จะเลยเข้าใจว่านี่แหละกายนี้เป็นกรรมเก่าการจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายนี้ ทำด้วยตาหูจมูกลิ้นกายนี้เนี่ยพระเจ้าบอกเนี่ยกายนี้เป็นกรรมเก่า อันนี้กรรมเก่า กรรมเก่านี้เมื่อจะไปทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกรรมเก่านี้โดยกายวาจาใจนี้เนี่ยเมื่อไปผัสสะที่ดีก็ ตั้งมั่นในความดีผัสสะความดีก็พาไปสู่ ไปสู่ความดีถ้าไปเจอผัสสะไม่ดีก็พาไปสู่ความไม่ดีทะเลาะวิวาท ผูกเวรจองเวรอาฆาตฆ่ากันเห็นไหมฮะ พระเจ้านี่แหละผัสสะนี่เป็นที่เกิดของกรรมผัสสะนี่แหละเป็นธรรม เป็นเหตุทำให้คนทำดีและทำชั่ว เราจึงกล่าวว่ากรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะ ถ้าเรามีตามีหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ต้องมีผัสสะ ถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจจะมีผัสสะที่ไหนอ่ะมันก็ไม่มีผัสสะอย่างเงี้ย อันจำไว้เลยว่าที่ใดมีเกิดที่นั่นก็มีผัสสะเมื่อมีผัสสะแล้วทำคือพอใจไม่พอใจเฉยๆต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ ไม่ว่ามนุษย์หรือเทวดาหรือพรหมหรือสมณพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อมีอายตนะ ทั้งภายในหกภายนอกหกแล้วย่อมเกิดผัสสะเมื่อเกิดผัสสะแล้ว ย่อมมีสุขมีทุกข์หรือเฉยๆอย่างแน่นอน อันนี้เรียนธรรมะของพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้และเรียนที่ใครเรียนที่ตัวเรา นะถ้าเราเข้าใจตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้าใจผัสสะมันจะจบ จบกรรม ก็เมื่ออะไรเกิดขึ้นก็สักว่าสิอ้าวเดี๋ยวมันก็ดับ เขามาด่าเรามานินทาเราโอ้เดี๋ยวมันก็ดับ เขามาสรรเสริญเรามายกย่องเรามาชมเชยเรามาให้เครื่องสักการะลาภเราเออเดี๋ยวมันก็ดับ เข้าใจอยู่อย่างเงี้ยอุเบกขายังมีอยู่การเจริญอานาปานสติก็ยังมีอยู่พระเจ้าว่า นี่แหละเราก็จะไม่ทุกข์อย่างเงี้ย ไม่มีโลกไหนๆอีกแล้วถ้าเราเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่เข้าหลักเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้เราก็โอ้อยากไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย เป็นเทวดาก็มีอายุยาวนานกว่าความเป็นมนุษย์ นะอายุเทวดาของชั้นดาวดึงส์เนี่ย มีอายุอยู่สองร้อยปีทิพย์นะวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขาเท่ากับ นะร้อยปีของมนุษย์เราอยู่ร้อยปีนะวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นนี้นะ โยมก็ลองคิดดูว่า โอ้โยมโยมรู้ว่าไปเกิดเป็นเทวดาแล้วโยมก็แงวอยู่ บนสวงสวรรค์เป็นเทวดาไปรออยู่อีกกี่แสนปีไม่รู้ก็เป็นอย่างนี้นะบทเรียนเดิมๆเสร็จแล้วแก่แล้วก็ตายตายแล้วก็ตกนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยอีกเนี่ยโยมลองคิดดูว่ามันคุ้มไหมกับการที่ไปเป็นเทวดาแล้ว แล้วตกนรกนะ แต่พระเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเป็นเทวดาแบบมีธรรมะนี่ก็มีโอกาสไม่ตกนรกนะ อันธรรมะของพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญโยมต้องฟังต้องศึกษา และในที่สุดไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นอะไรก็อยู่รวมความตรงที่ปล่อยวางนั่นแหละ ถ้ารู้จักปล่อยวางทุกข์ทั้งหลายจากการยึดมั่นถือมั่นก็จะจบลง ขอโมทนากับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่าน ขอเจริญพร